นักเรียนฮัลโหล
เอามา
ค่ะส
แนะนำตัว
โอเคค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรา MXFRUIT ค่ะอ่ะ
สกาวเดือนค่ะ
โอปป้าเพชรค่ะ
มิเคล่าค่ะ
ขนมจีนค่ะ
โรเชลค่ะ
ไว้สวยสดเลย
ของแต่ละคนเนี่ยค่ะ เป็นตัวแทนของผลไม้ของแต่ละคนเนี่ยเป็นเป็นผลไม้อะไรบ้าง
อ่า งั้นเรียงตามนี้เลยแล้วกัน
คือจริงๆ ผลไม้อ่ะมันเป็นแค่แค่ในเพลง Strawberry Ice Cream
ใช่
ใช่ก็สำหรับหนูเป็นอินทผลัมค่ะ
ส่วนโอปป้าเพชรนะคะเป็นสับปะรดค่ะ
เป็นแก้วมังกรค่ะ
เป็นมังคุดค่ะ
เป็นเชอรี่ค่ะ
ว้าว
ใช่ไหมใช่ใช่
โห
วันนี้เป็น debut party ของเรานะคะ บอกให้เลยว่าสนุกมาก
สนุกมากจริง
อยากกลับไปเต้นแล้วอ่ะ
ใจใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
ๆ คือไม่ <laughs> คือไม่ได้คิดว่าคนจะมา enjoy กับเรากันเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่มาพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ชมไปทางไลฟ์ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราสนุกมากแล้วก็หวังว่าจะได้จัดอีกนะคะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ เอ็ม วี ตอนนี้ปล่อยออกมาอาทิตย์นึงแล้ว ยอดวิวประมาณเท่าไหร่แล้วคะแสนสอง
แสนสองใช่
สองแล้วเหรอ
ยังไงบ้างคะ
น่าจะแสนสองใช่ไหม
แสนแสนสองแล้วเหรอ
เราพูดผิด
ร้อยยี่สิบอ๋อหนูไม่ได้เช็คเลยค่ะ
มันมันขึ้นเร็วมากเลยค่ะ แบบพวกเราแบบตกใจแล้วทางหลังบ้านทีมงานเราก็แบบเช็คกันตลอดแล้วทุกคนก็แบบตื่นเต้นกันในทุก ๆ แบบขึ้นทีละหมื่นขึ้นทีละพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ที่สนใจพวกเราค่ะแล้วก็
ฟังกันเยอะๆค่ะ
ใช่ใช่พวกเราตั้งใจทำมาก
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูบลูบได้ค่ะ
ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่แบบ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
คาดหวังว่าจะไปอีกกี่ล้านถึงแสนถึงล้าน
เอายังไงดี
ยังไงคะ
ยังไงดี
ห้าสิบล้าน
ก็สวดมนต์
สวดมนต์สวดมนต์
ถ้าถึงก็ดีอะ
อันนี้ถ้าเกิดครบล้านอ่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆ
ว้ายอันนี้ไม่รู้เลย
ก็คงต้องไม่พลาดอยู่แล้ว
ต้องรอดู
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 ถ้าถึงหนึ่งล้านพวกเราต้องมีอะไรทำแน่ๆ
ดีใจ
พวกเราต้องต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ เพราะขนาดแค่เปิดตัวเพลงยังจัดเป็นปาร์ตี้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ก็หวังว่าขอขอช่วยให้
ช่วยช่วยดูเด็กตาดำๆห้าคนด้วยนะคะ
เอ็ม วี น่ารักมากค่ะ
อ่าแล้วในแล้วใน เอ็ม วี สถานที่ต่างๆ ตรงนั้นน่ะที่เราไปถ่ายทำอ่ะเคยไปกันมาก่อนไหมคะ
หนูอะหนูไม่เคยไปเลย
ของของเดือนเป็นอะไรนะคะ
อ๋อหนูหนูจะมีไปที่ เค เจ ไป แต่ว่าหนูหนูไม่ได้ไปก็คือ
เจเจกรีน
อ่าใช่จตุจักร
อ่า
ตรงที่เป็นตู้ป่า
แล้วก็หนูตลาดอตกค่ะไปตั้งแต่เด็กแล้วแบบเฮ้ยได้กลับไปเยือนอีกครั้งหนึ่งในการไปถ่าย เอ็ม วี สนุกมาก
ของหนูก็เหมือนกันค่ะ ตลาดอตกเคยไปเดิน แต่ไปเดินแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ ไม่ได้ไปบ่อย
ผลไม้ผลไม้เยอะค่ะอร่อย
ใช่ ไปซื้อผลไม้จริงๆนะ
<laughs>
คือไปซื้อผลไม้จริง ๆ ซื้อมาเก็บไว้เข้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
นะคะ
ของหนูคือ ของหนูเคยไปอตกแล้วก็ไปตลาดน้อยที่แบบ
อ๋อ
ใครสักคนไป
เออตลาดน้อยคือ
ฉันเอง
ใช่ที่ที่เดือนไปค่ะ
เดือน
ก็เคยไป เพราะว่าบ้านอยู่แถวแถวนู้น
อืม
ใช่ค่ะ ไปบ่อยค่ะ
โรเชลเคยไปไหม
แล้วเราเชลเคยไปไหม
อ่าไม่แน่ใจว่าเคยไปอตกเปล่าตอนเป็นเด็ก อาจจะเคยไปแต่ว่าไปจตุจักร for sure
แห
อ๋อโอ้ยใช่ใช่จตุจักร
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ไปรษณีย์
ไปรษณีย์บางรัก
ไปรษณีย์กลาง
ไปรษณีย์
เออ
ใช่เคยไปเหมือนกัน
ยับยับยับเคยไปเคยไป
ไปรษณีย์กลางบางรักใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าให้เปรียบตัวเองอะคะเป็นผลไม้ที่ไม่ใช่แบบใน เอ็ม วี และไม่ใช่ในเพลงเนี้ยเปรียบตัวเองเป็นอะไร
อันนี้น่าจะต้องให้คนที่เพื่อนเลือกให้เป็นคนตอบเพราะว่ามันมีทั้งเพื่อนเลือกให้แบบว่าฉันคิดว่าอันนี้เหมาะกับเธอนะกับเลือกให้ตัวเองด้วยอะค่ะ
เพื่อนเลือกให้ละกันใช่
จริงก็อาจจะเป็น mixed fruit ละค่ะ แบบว่าแต่ละคน
mix ไปเลย
อืม
เป็นผลไม้รวมในแต่ละแต่ฉบับของตัวเองอะไรเงี้ย แบบว่าแล้วแต่
อืม
mood แล้วแต่สถานการณ์ว่า mood นั้นสถานการณ์นั้นเราเป็นผลไม้อะไรแตกต่างออกไป
อือฮึ
มันไม่ได้
เหมือนกับชื่อวงเรา
อยู่แบบติดกับเราไปตลอดอะค่ะผลไม้ที่เราเลือกเนาะก็เปลี่ยนไปตามหรืออาจจะไม่มีก็ได้ในเพลงหน้าใครจะไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เป็นผักก็ได้นะคะ
รู้
ไม่เป็นผักอ่ะ
ใครจะทราบ
เราเราข้ามไปเลยเหรอข้ามเป็นผักไปเลย
vegetable เหรอ เป็น vegetable เหรอ
vegetable
vegetable เป็นผักก็ได้หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
I like vegetable
ถ้าวันหนึ่งจะมีชื่อด้อมอะ
อุ้ย
ของเราเนี่ยจะให้ชื่ออะไร
พี่ทีมงานเคยคิดกันเล่นๆเป็นพริกเกลือค่ะ
พริกเกลือใช่พริกเกลือไปจิ้มกับ mix mixing กับ fruit
เป็นพริกเกลือ ไปจิ้ม ไปจิ้มแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process การคิดอยู่ค่ะก็เดี๋ยวจะออกมาประกาศเร็วๆนี้แหละ
อืม ให้ให้ให้แฟนๆช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะ
ให้เป็นแฟนตั้งตั้งให้
ส่งไอเดียช่วยพวกเรากันได้นะคะ
ไอไอเดียมา
ส่งไอเดียกันมาได้นะคะว่าควรชื่ออะไรตอนนี้มีแต่พริกเกลือน้ำปลาหวานจิ้มบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยเคยกินไหมคะอร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
น้ำปลาได้ปะเออ
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้น้ำปลาไม่ได้
น่าเอ้ย
ซีอิ๊วซีอิ๊วหวาน
เออ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคไม่
จิ้มผลไม้
ทำงานกับพี่ยงเป็นยังไงบ้าง
ช่วยโรเชลด้วยค่ะ
ฮะ
ทำงานกับพี่
ทำงานกับพี่ยงเป็นยังไงบ้าง
อืมทำงานกับพี่ยงก็สนุกค่ะเพราะว่าพี่ยงเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง in detail เก็บรายละเอียดเขาเป็นคนที่เรียกว่า perfectionist นิดนึงได้ไหม
ใช่เขาเป็นคนละเอียดอ่อนค่ะใช้คำละเอียดอ่อน
ละเอียดอ่อนใช่ค่ะก็สนุกค่ะเขาก็จะคอยดูภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยให้คำสอนให้คำแบบแนะนำพวกเราได้เยอะมากๆค่ะ
แล้วตัวน้องๆเองได้ออกความคิดเห็นหรือเป็นตัวเองในในเพลงนี้หรือใน เอ็ม วี ด้วยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้เยอะมาก
เยอะ
เยอะ
เลยค่ะ
เลยค่ะ
มากค่ะเยอะมาก
มันก็จะเป็นเรื่องการร้องนั่นแหละที่เราแบบพยายามใส่ความเป็นตัวเองของเราเข้าไป
อือฮึ
ลูกเล่น
ให้มันแบบ อืมมีลูกเล่นอะไร
ใช่
ใช่
พี่สองทั้งพี่สองทั้งพี่ยงให้อิสระเราเยอะมากกับในเพลงและทั้งมิวสิกวิดีโอด้วยอ่ะ
ใช่มาก
แล้วก็พี่แท็บด้วยค่ะที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลง
พี่แท็บด้วยใช่ที่ทำ produce yep
ใช่
for sure
ให้อิสระพวกเรามาก
อ่ะแล้วหลังจากนี้จะมีเพลงที่สอง นานไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
แน่นอน
มีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังบอกไม่ได้
เร็วๆนี้
ยังไม่ทราบแน่
นะคะยังไม่ทราบแน่ยังไม่แน่ชัด
ยังไม่แน่ชัด ยังไม่แน่ทราบยัง
อ่า
นี่คือรู้แล้วเราไม่บอกหรือว่
ชัดไม่แน่ใจ
อะไรนะคะ
า รู้แล้วไม่บอกหรือ
โอ้ยแต่เรามี plan กันทั้งปีค่ะ เรามี plan กันทั้งปีค่ะ ก็ต้องรอติดตามนั่นละ
spoil ว่าเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเร็ว
แต่เพลงเร็ว
เป็นเพลงเพราะมาก
เอ้ย
เป็น
ค่ะ
บอกไม่ได้
เพลง
ใช่รู้
ค่ะ
บอกไม่ได้
รู้แค่ว่าเพราะ
ต้องรอ
รู้แค่ว่า
รู้แค่ว่าเพราะเนี่ยนะ
เพราะ
เป็นเซอร์ไพร
มั้ง
เพราะมั้ง
ส์
เพราะมั้ง ก็ต้องรอติดตามด
รอให้รอ
ใ
ู
ฟัง
ช่ค่ะ
ค่ะ ติดตาม ทุกการเคลื่อนไหวของเราได้เลย
อ่ะการเคลื่อนไหว
ใช
จึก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 
งั้น่ให้ฝาก แฟนๆเลยค่ะ
โอเคค่ะยังไงก็
ตามช่องทางไหนอะไรยังไงของเรา
ได้ค่ะ ยังไงก็พวกเราทั้ง ห้า คน MXFRUIT ขอฝากเพลงแรกนะคะ เพลงเดบิวต์เพลง Strawberry Ice Cream นะคะ สามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอเนาะได้ที่ YouTube Channel Tada Music เอ้ย Tada Labels
ทาราเลเบล
คาราเลเบลค่ะ
Tada Labels
เรารวมกันเนาะ
เราเราสับสนทางภาษานิดหน่อย ไม่เป็นไร
ค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ MXFRUIT ได้ที่ MXFRUIT underscore ILYLAB ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็จะลงใช่ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ
โซเชียลมีเดีย
มีเดีย
จะลงพวกเราแบบเยอะมากๆค่ะ
แล้วก็
ก็ติดตามกันได้
ใช่
แล้วก็ไปฟังเพลง Strawberry Ice Cream ของเราได้ที่ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากพวกเรา MXFRUIT ไว้ด้วยนะคะ
แน่ไหน
ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
สกาเดือนมีอะไรบอกไหมคะ
ไม่มีค่ะมาฟังมาฟังกันเยอะๆมาฟังมาฟัง
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
กล้องค่อยๆแพนไป